การรีแพร์นี่ก็คือการซ่อมทำสาว การทำรีแพร์นั้นแม้จะทำให้พอเหมาะพอเจาะ แต่น้ำหล่อลื่นน้อยลง
ค่ะ
บางทีไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เลย
อืม
ต่อจากคำถามนี้ค่ะ เรามีอีกหนึ่งคำถามนะคะ นั่นก็คือสายจากคุณปรารถนานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ คุณปรารถนาคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะการทำรีแพร์เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีประโยชน์แล้วก็ได้ผลดีหรือไม่อย่างไรคะ
อืม
การรีแพร์นี่ก็คือการซ่อมทำสาว
อืม
ครับ
ภาษาไทยนี่ค่อนข้างชัดเจน ซ่อมแล้วก็ทำสาว
อืม
ค่ะ
ก็คือการตัดตัดเย็บช่องคลอดใหม่
ครับ ครับ
นะคะ ก็คือเย็บเนื้อส่วนเกินออก แล้วก็เย็บกล้ามเนื้อให้กระชับขึ้น
ครับ
แล้วก็เย็บให้เข้าที่
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในการทำรีแพร์ก็คือสามารถเนรมิตช่องคลอดขึ้นมาใหม่ได้ภายในเวลาอันสั้น
อืม
อืม
อันนี้คือข้อดี
ครับ
ค่ะ
ข้อเสียก็คือข้อที่หนึ่ง เย็บไปแล้ว ตัดไปแล้ว ซ่อมยาก
อืม
ก็คือเราตัดเนื้อไปแล้วทำไปแล้วมันคับไป
ซ่อมหมายความว่ายังไงครับ
ค่ะ
อ๋อ
ขยายค่อนข้างยากก็คือประเด็นที่หนึ่งก็คือซ่อมแล้ว
ครับ ถ้าไม่พอดี
ขยายยาก
ถ้าไม่พอดีแก้ไขยาก
ครับ
อืม
ประเด็นที่สองก็คือเป็นการผ่าตัด คือปัญหาของการผ่าตัดทั่วไป
ค่ะ
เช่น คุณอาจจะต้องดมยาสลบ หรือใช้ยาชาร่วมด้วย อันนี้ก็เป็นปัญหาผ่าตัดนะคะ อาจจะมีการแพ้ยา มีการติดเชื้ออักเสบมีการเสียเลือด
ครับ
อืม
หรือว่าผลที่ได้ไม่เป็นไปที่ต้องการนะคะ เราคิดว่ามันจะกระชับดี มันอาจจะคับไปหลวมไป
ค่ะ
ครับ
นะคะ ประเด็นที่สามที่มีปัญหาก็คือเสียสตังค์
แพงไหมครับการทำรีแพร์
การทำรีแพร์นี่เป็นศัลยกรรมตกแต่ง ซึ่งไม่สามารถใช้สิทธิบัตรได้ การทำรีแพร์นั้นแม้จะทำให้พอเหมาะพอเจาะ แต่น้ำหล่อลื่นน้อยลง
ครับ
ค่ะ
บางทีไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เลย
อืม
และ
อ๋อ
ถ้าคุณอายุ สี่สิบห้า ขึ้นไป มันจะเริ่มหดไปเรื่อยๆร่างกายนี่จะเรียกว่าหดไปหมดนะคะ
อะไรครับ ครับ
อืม
อันอื่นเหี่ยว แต่
ค่ะ
ฮะ
ตรงนี้หด
อ
นะคะ
อืม
ฉะนั้นก็ถ้าทำรีแพร์ในคนสูงอายุมากขึ้นไปนะคะทำในส
ืม
ไม่แนะนำ
ว
นะฮะ
เนี่ยนะคะ ก็ไม่ส่วนใหญ่ไม่แนะนำนะคะ
สูงวัย ค่ะ
เพราะว่าจะใช้การไม่ได้
อันนี้ ครับ
สวยแต่รูป จูบไม่หอม
ขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็ท่านพิธีกรทั้งสอง
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร